หนูดีมันด้วยจ้า
อุ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย น้องไนล์
เมื่อกี้นะมามีเอาให้ใส่มือหนูใช่ไหมทีนี้หนูกรีดร้องมากเลย
ใครจะจับออกไปใครจะจับออกไปครับ มามา ใครจะเป็นคนกล้าเป็นคนกล้า อ่ะ อ่ะมา
อ่ะพี่ดีพี่ดีจ้า
อ่าพี่ดีตอนนี้เราจะเอาตั๊กแตนออกไปปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับตั๊กแตนตัวนี้น่าจะเป็นไหนป้าป้าขอดูหน่อยพี่ดี มันจะเป็นตั๊กแตนไทยหรือตั๊กแตนลาว อันนี้คือฝั่งลาวนะครับน้องๆ ทางที่เห็นนั่นคือฝั่งเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านของเราประเทศลาว ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่ดี แก่งพิสมัย แก่งพิแก่งพิสมัยริเวอร์ไซด์ อยู่ที่โขงเจียมนะครับจังหวัดอุบลนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าว่าที่พักของเรามีอะไรบ้างไปพี่ดี อ่ะ นี่นะครับน้องๆตรงนี้ก็จะเป็น ที่พักของเรานะครับนั่นไงพี่หนูดีอ่า ที่พักของเราวันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น คาเฟ่ ความทรงจำคาเฟ่นะครับ นู้นนะครับน้องๆฝั่งตรงข้ามนู้นก็จะเป็น ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับประเทศลาว ตรงกลางนั้นจะเป็นเกาะนะ เฮ้ยพี่ดีตรงกลางนั้นจะเป็นเกาะ นี่ อยู่กลางน้ำนะทุกคนเป็นเกาะ
เฮ้ยป๊าป๊าแต่หนูเห็นเขามีเรือกันอยู่เนี่ย
ใช่เป็นเรือหาปลานั่นไงเฮ้ย พี่ดี ได้ยินเสียงไหม
นั่น นั่น
เสียงเหมือน
หมา
เสียงเหมือนลูกหมา
อันนน อันนน
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนน
ฟังก่อนฟังก่อน
อันนน
เสียงลูกหมามาจากไหนอะพี่ดี เอ๊ะเหมือนจะมาจากทางนั้นไหม ไปตามหาดีกว่าปะ ทุกคนตอนนี้ป้าอาร์ตได้ยินเสียง เหมือนลูกหมาเลยอะ ไม่รู้ว่า อยู่แถวไหนแต่ได้ยินมาจากเหมือนกับ ฝั่งน้ำนั้นฝั่งริมน้ำนั้นน่ะ ไปน้องไนล์เห็นไหมลูก เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงเนาะ เอ๊ะ มาจากทางไหนนะ ดูสิพี่ดี ป๊าป๊าว่าป๊าป๊าได้ยินเสียงมาจากสะพานไม้นั่นแหละ เออ เอางี้ดีกว่าพี่ดีเดี๋ยวป๊าป๊าจะลงไปเอา มันน่าจะอยู่แถวนั้นแหละ
ให้หนูไปด้วย
พวกหนูรออยู่ตรงนี้นะพวกหนูลงไปไม่ได้มันอันตรายเข้าใจไหม แล้วถ้าเกิดว่าป๊าป๊าไม่กลับมาก่อนค่ำนะให้พวกหนูอ่ะ ขึ้นไปบนบ้านพักเลยอย่าลงมาที่นี่เด็ดขาดเข้าใจไหม เดี๋ยวป๊าจะลงไปเอาก่อนนะ
เฮ้ยป๊าป๊าหายไปชั่วโมงเลยนะน้องนายใช่ป๊าป๊าจะกลับมาไหมน่าพี่ดีน่าจะกลับมาอยู่หรอก
เด็ก
ฮะ
เด็กป๊าป๊าเจอแล้ว
ป๊าป๊าเอามาจากตรงไหนเนี่ย
นี่ นี่มันอยู่ในนั้นน่ะพี่ดี อยู่ในสะพานนั่นแหละ นี่ไงเป็นลูกหมาจริงๆด้วยป่ะป่ะเราขึ้นไปข้างบนก่อนโอ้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  โอ้ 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 อุ้ยขุนเขาระวังระวังเบาๆเบาๆนี่ไง
เป็นไง
ลูกหมาจริงๆด้วย
ไม่กินนิ้วหนู
อ้ายมันกินเนื้อขุนเขาอ้าย เขาไม่รอแล้วอ่ะ
เขาเหนื่อยเขาเหนื่อย
หรือว่าเขาหิวมามิ
เขาน่าจะหิวเขาน่าจะหิวนะ
เฮ้ย
ใช่
จริงด้วยเขาบอกว่าใช่
ใช่แล้ว
นี่ไงเขาบอกว่าครับครับครับ หิวใช่ไหมเนี่ยหิวใช่ไหม
จับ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 
เฮ้ยจริงๆด้วยอ่ะสงสัยจะเป็นเพราะว่าเขาอ่ะติดอยู่ตรงนั้นนานแน่เลยดูสิ นั่นเห็นไหม ถ้าอย่างนั้นเราพาเขาไปหาอะไรกินดีกว่าไหมพี่ดี
ปลาปลาปลาข้างบนน่าจะมีอยู่นะ
ไปไป ข้างบนนั้นมีร้านอาหาร
เราพาน้องไปกินกาแฟกัน
ปาไปสั่งอาหารกันโอเคไหม เฮ้ยโอเค
ครับครับครับ
ไปไปไปกินร้านอาหารกัน ไป น้องๆ ข้างบนนั้นน่ะมีร้านอาหารอยู่ ไปเดี๋ยวเราพาเจ้าหมาน้อยไปหาอะไรกินกัน
ไอ้เยอะจังนะ
เฮ้ย พี่ดี เมื่อกี้พี่ดีเห็นเหมือนป๊าป๊าเห็นไหมอะ
ป๊าป๊าตาฝาดไปเองหรือเปล่า
ป๊าป๊าเห็นเหมือนตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยหนูเห็นผี
มันเหมือนแบบเหมือนแบบมีคนอยู่ตรงนั้นเลยอะ
ป๊าป๊าตาฝาดไปหรือ
เราไปดูไหม
เฮ้ยไปอย่างนี้ดีกว่าป๊าป๊าว่าเราเดินอ้อมไปทางนี้ดีกว่าป๊ามันดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อะขุนเขาอย่าเข้าไป
เปล่า
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ป๊าพี่ดีป๊าป๊ารีบไปดีกว่าบรรยากาศมันเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ดี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เด็กๆมีจริงด้วยหนีเร็วไปไปหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วเฮ้ยน่ากลัวมากเลยน่ากลัวมากเลย ไปเร็วน้องนายน้องนายไปเร็วไปเร็วไปเร็ว น่ากลัวมากเลยเมื่อกี้นี้ เฮ้ย
รู้เลยนะ
เฮ้ย น้องนาย มีหมาด้วยอ่ะเฮ้ยหรือว่านั่นจะเป็น น่าจะเป็นแม่เขาหรือเปล่า นี่ไงหรือว่าจะเป็น เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เขาเดินไปแล้วว่าพี่ดีสงสัยจะไม่ใช่หรอกนี่น่าจะไม่ใช่ลูกเขาหรอกเนาะ
พี่หมาตัวนี้ไหม
เฮ้ย ตรงนี้มีม้าด้วยเหรอพี่ดี เฮ้ยตรงนี้มีม้าด้วยเหรอขุนเขา โอ้ยแทบแย่เลยพี่ดีเมื่อกี้อะ คนใส่หน้ากากอะวิ่งไล่เราพี่ดี นี่เขาจะโผล่มาแถวนี้อีกไหม โอ้ตรงนี้บรรยากาศดีจังเลยเนาะพี่ดี
บ้ามาบ่อย
มีม้านั่งให้ขี่ด้วยอ่ะดูสิ เฮ้ยพี่ดีน้องไนล์คนใส่หน้ากากมาอีกแล้วเฮ้ยทำยังไงดี หนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็ว อุ้ยขุนเขา ปลาคาร์ฟตัวนี้ตัวเท่าขุนเขาเลยอ่ะ ดูสิ โอ้ยตัวเริ่มเลย
ดำดม
อืม เฮ้ยน้องไนล์
ครับ
คนใส่หน้ากากตามรอยอีกแล้วอะทำไงดีอะหนีเร็วหนีเร็ว
นี่นี่นี่
หนีเร็วหนีเร็วมาขุนเขามาเร็ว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 
อ้าย
มาเด็กๆมาเฮ้ยพี่ดี เอางี้ หลบเข้าไปในห้องเราก่อนพี่ดีไป ไปขุนเขาเร็วๆขุนเขาไป หลบเข้าไปในห้องเราก่อน
ไม่
อุ้ย น่ากลัวจังเลยอะตามเราไปทุกที่เลยคนใส่หน้ากาก
เร็ว
ไปไปไป
เร็ว
พี่ดีล็อกประตูเลยพี่ดีล็อกประตูเลย เฮ้ยล็อกแล้วเฮ้ยเฮ้ย ปิดเลยพี่ดีปิดผ้าม่านเร็วพี่ดีเร็วๆปิดผ้าม่าน เร็วเร็วเร็ว หลบหลบ หลบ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  หลบหลบหลบ พี่ดีหลบหลบเข้าไปหลบเลยเร็ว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 น้องไนล์หลบหลบ เฮ้ยทำไงดีปิดไฟ
ปิดไฟ
เฮ้ย
ปิดไฟ
เสียงเคาะพี่ดีใครมาเคาะห้องเรา
ไปดูสิ
หรือว่าจะเป็นพนักงานโรงแรมหรือเปล่า
อ้ามเลย
อาจจะเป็นพนักงานโรงแรมก็ได้นะ เราต้องเปิดดูดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยทำยังไงดีอะกลัวก็กลัว
น่าจะต้องเปิดเองป๊า
เอา เปิดเลยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคอยก่อนเปิดคอยก่อนเปิดคอยแน่เปิดคอยแน่ เปิดคอยก่อนเปิดคอยก่อนเปิดคอยแน่เปิดคอยแน่
เฮ้ยพี่ดี ทำไมเขาเขาพูดได้อะพี่ดี
เขาพูดภาษาเรา
เฮ้ยเอาไงดีอะเปิดไหมเปิดดูก่อนเปิดดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดีอย่าเปิดเยอะดิ
เปิดคอยแน่
เฮ้ยทำไมพูดภาษาพูดอะไรพูดภาษาลาวอ่ะ
เอาก็คอยคนเล่าเนาะ
เอ้า สรุปว่านี่เป็นคนเหรอเนี่ย
คน
ใส่หน้ากากทำไม
โอ้ยข่อยก็ไปหาป่าอยู่ข่อยมาตามหาหมาข่อยนี่
มาตามหาหมา
แมนข่อยมาตามหาหมานี่
เฮ้ยแสดงว่า หมาตัวนี้หรือเปล่า ไหนไหนเอาออกมาดูให้เขาดูสิพี่ดีใช่หมาตัวนี้ไหมเนี่ย
ตัวเพื่อน
แมนค่ะตัวบตัวนี้ล่ะ
แมนยูบอ
แมน
เฮ้ยแสดงว่าพี่ดีที่เราได้ยินหมาตัวนี้อ่ะก็คือเป็นหมาจากฝั่งนู้นเหรอนะ
เอาก็ค่อยหาป่าอยู่เนาะ หาป่าอยู่ในน้ำหมาข่อยก็เอาไว้อยู่ เจ้า เจ้าว่าเอาหมาข่อยไปเห็นอย่างเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยสิกลับประเทศลาวบ่ทันละนี่
โอ้ยค่อยกับโมโหว่าหมาเจ้าโอ้ย
โอ้ ย
โอ้ยคอยก็บ่พูดว่ามาเจ้า
เนาะค่อยกับโมโหว่าเป็นหมาเจ้าค่อยก็เห็นเจ้าเนี่ยเดินตามไปทุกที่เลย
โอ้ยก็ค่อยกระแลนตามเจ้านี้สิเอาหมาเอาหมาก็เอิ้นเอิ้นอยู่กับบ่แนมบ่หันแหมมามาค่อยจะกลับประเทศแล้วจะกลับประเทศลาวแล้ว
เอา เอาไปเลยเหรอ
ไปเลยตัวคำละนี่
เอาโชคดีโชคดี
ปลาเปิก็ไม่ได้หาตามหาอุ้ยเอาหมามา
โอ้เราก็นึกว่าใครก็ไม่รู้น่ากลัวมากเลยอ่ะเอาโอเคถ้าเกิดว่าเธอได้หมาเธอแล้วอ่ะก็โชคดีก็แล้วกัน
โอเค
อ้าวโอเค
บาย
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยจะไปหาเห็ดกับผู้ใดได้แบบนี้อุ้ย
ไม่ใช่มีน้ำ
พี่ดี โอ้ยเราก็วิ่งหนีแทบแย่เลยเออโอเคถ้าอย่างนั้นคลิปนี้เราต้องขอตัวไปก่อนนะนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ทำไงครับพี่ดี
ใช่ อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้เราในคลิปต่อไปด้วยนะคะและอย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องดีๆ
หนูดีทีวีตรงนี้เด้อไปก่อนเด้อบ๊ายบา
บา ย
ย